สวัสดีพี่น้อง สวัสดีเนาะมื้อนี้มาพอกันอยู่ ริมแม่น้ำโขงเนาะมาเปิดคลิปอยู่นี่พี่น้องมื้อนี้เฮาสิมา ตกเพียกเนาะ ตกเพียกเอาปลาปลาเครื่องเนาะจานสวรรค์เนาะ
เออ
ไป นี่คือเพียกเฮาพี่น้อง <coughs> ตอนนี้ก็ กำลังพายเรือเนาะย่างเพียกพูน ย่างออกไปพูนเนาะ ล่องเบิงล่องเบิงส่วงนี่ ปัญหาหมาน
เอาเลยวะ เอาเลยวะ
ให้มันสุดเพียก ให้มันสุดเพียกเก่าก่อนเพียกใหม่ก่อน ออกเลย
พอเดียวพอเดียว พอเดียวตี เอาอยู่ ตกไก่ว่าซ้ำเลยอะซ้ำอ่อน
พายไว้พายไว้ พอแล้วหันจับไว้ซ้ำนั่นหัน จับไว้แล้วก็พายออก
เพิ่มนอกเลยครับนี่เนาะ
เออ
เพิ่มนอกอะไรเนาะ
เออ
ถามว่าสิบซื้อบองเขา
พอแล้วพอแล้วลึงออกอีกเสือกมันเบิดเลยเด้ ลึงเพียขนาดมันแข็งออกมาเพียยังอยู่กองอยู่ตะฟังเอายังไปปาไม่พายเลย โอ้ย
โอ้ พ่อเราบอก
พายเหือน้ำเตี้ย
พ่อเราว่าความนอกซ้ำนี่
โอ้ย
มันนอกเอ๋
เทียมเทียมวันนี้
นอกแห้ง
เทียมเทียมหินฮะ
พอเราก่อน
โอ้ย ผัว ทีมแล้วก็เศร้าเขา เออ
ให้พวกเรา
จับไว้จับไว้มันเข่าอีก
อู้บนถึงเลย
จับไว้มันเข่าอีก
นี่ถึงแล้ว
เออพอดี พอดีงามพอดีพอดี โอเคอะไรได้อะไรได้
ไม้เด้อบอลเบ็ดเด้อมีเบ็ดลังหนึ่ง
เอาซ้ำมันพอดีนะน้ำนี่แล้วก็มัดด้วยเวทนี่
ก่อนบอกว่า เอาสมัดเบ็ดเลยเหรอ
มัดเลยเนาะ นี่แหละเอานี่แหละซ้ำนี่แหละ ใส่หลอดล้างหนึ่ง
อ๋อ
โอเคพี่น้องตอนนี้ เฮากับสิมามัดเวทเนาะพี่น้องเนาะมัดเวท เวทที่เฮาใส่กับสิเบอร์ประมาณนี้เนาะ เบสกับเบอร์เบอร์แปดเบอร์เก้าพี่น้อง เบอร์แปดเบอร์เก้ามัดใส่แต่ว่าท่านได้เสียบเหยื่อเนาะว่าท่านได้ขุดเหยื่อ
มาดิ
ไปว่าในเตี้ย
อืม
จักว่าใส่
ต้องว่า
เออซ้ำนี่แหละ
เพราะ มึงมึงเอาหินทำมาแขนหน่อยดิทำหินทำมาแขน
โอ้ยหินหำบ่ยากดอกใส่น้ำหลังก็ได้ที่โพดได้ฮะ
ที่พูดสมอง
ใส่สามบ้าแล้วเขาก็เอาเล็บเบ็ดหน่อยแสกกลาง
เออสาบานเนาะ
เออ
มันคือตัวคือคือตัวบ่ตัวบ่ฮะ
อีหยังตัวมันบ่
ไม่เท่านี้เนี่ย
มันบ่ตัวหรอกมันตรง
โอ้ตรงไปตรงเว้ยเรื่องเรื่อง มาหนึ่ง สองมา สามมา
เออสามว่าโอ้ใส่สองว่าเนี่ยใส่สองว่า
อืมโอ้ย
มัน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 หอดตะฟังไว้บ่ไหวนี่ เอาสองว่าสองว่า
คิ คิดทำมาใส่อยู่บางไหนคิดทำไปเนาะ ไอ้คิดทำหน่อยมาหนึ่ง กูอีกเรื่องแล้วเสียมัน
เออคุยกี่เดือนเสียก่อน
ตามสิ ข้างหลังหาลำบ่เฮาไป
สองแล้วบ้าในตี
สาม สามก็มีเนาะ ฮะ ว่าอะไรสามลักกันมีแต่ว่า
มันฮะ เออเอ้ามันห่างโพดแล้วโอ้ย
พอดีพอดี
ก็ห่างแล้วสุวรรณเลย
ห่างบ่
ว่าสามสี่ว่าเพิ่นว่า
ยังบิดจากหลังหนึ่งสอง
โอ้ยังเป็นสิบสิฮอดตะฟังแล้วเอาพอดีแล้วพอดีแล้ว
ดีแล้วใช่ โอ้ต้องสั่นโหดเลยมัน คือว่าตัวเด้อวะ
อีหยังตัว
ขี้เฮานี่คือว่าตัวลงเลย
หินตัวซะบ่
อืม
เบิ่งในมือมันก็ฮู้จักดอกมันตัวมันก็ตึดๆๆตัว
เบิ่งทางเฮายามมองว่าอันที่
มันบ่ตัวหรอกมันตรงมันก็ตรงมาจังซี่แล้วซ้ำเฮาปาลง โอ้ย ว่าดีๆว่าดีๆ เฮ็ดอีหยังฮะ
มาหนึ่ง สองบาทพอดีเด้อ เมกำลังหอด
สองว่า
กำลังหอดเปียตองที่สอง ยังเหลือเวทเท่านี้ อืม ไปหาไปเนื้อมาเสียบ ปลาเค็งไปตั้งแต่เสียบแม่น
มีได้ปลาเข็งมีตัวหนึ่ง
นี่บ่
ว่าดีๆที่ว้า โอเคพี่น้องตอนนี้เขาก็มัดเบ็ดเรียบร้อยเนาะจานสุวรรณเนาะ
อืม
มัดเบ็ดเรียบร้อยแล้วก็สิไปหาเหยื่อมาเสียพุ่นไปมัดบนขอดพุ่น ไปหาเหยื่อมาเสียพี่น้องบ่ทันได้เสียบเหยื่ออยู่ สิไปขุดเหยื่อขี้กระเลื่อนเนาะหรือว่าเหยื่อใส่เดือนเนาะมาเสียบ โอเคพี่น้องหลังจากที่เฮา ตกเบ็ดเพียกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเฮาก็สิมาเสียบเหยื่อพี่น้องเนาะ
ใช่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 คืออันนั้น
นี่ก็คือเหยื่อของเฮาเนาะเหยื่อขี้กระเลื่อนพี่น้อง เสียบเหยื่อขี้กระเลื่อนเสียบเป็นเหยื่อดินเนาะ ปกติก็ต้องเสียบปลา ก็อีก
แล้วตัวนี้
ก็อีกโอ้ย เบ็ดสิบหลังพี่น้อง เบ็ดสิบหลัง ถือเบิ่งถือกล้องพี่เรื่องสีเสียให้เบิ่งฮะ ถือเบิ่ง
อ่า
อืม
ตัวนี้เป็นของของกู แล้วเสียบหลายหลาย สามตัวกับพ่อเลย
นี่ พี่น้อง
อ่า สอง โอ้หนักเป็นหนักเลยแถวนี้
เสียบแน่น่ะมันกินยากมันแหมันก็ขาดโปดโลดเสียบ ห้อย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 เป็นปุ่มบ่ให้มันเห็นเบ็ด ใครสิไปเสียบเนี่ยน่ะ มันขาดบ่ได้ฮะ เสียบเครื่องโตเครื่องโตโลดแล้วก็ห้อยเขาห้อยเขา
นี่วะ
เออเป็นปุ่มเป็นปุ่มที่ไผสิไปปาแนวนั้น มันบ่แม่นเสียบเบ็ดกบ อันนี้เขาเยอะอันนี้เขาเยอะ เออ
ที่เดินมาคนที่ มือใจเอาเอาตะเกียบเดินหน่อยนะมันใส่ปุ๊กหน่อยนะมัน
ก็เครื่องโลดก็ม้วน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 
แม่สิเบิดอีกเด้ สิบ่ได้เสียเป็ดตัวนั้นเด้
แพ่นแล้ว คือว่าตีกลองแพ่นนะ โอเคพี่น้องหลังนี่ก็เป็นหลังสุดท้ายแล้วเนาะ อ่ารอติดตามส้มเนาะพี่น้องเนาะ อี พี ที่สองเนาะ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่แบบ ตกเวทไว้แล้วก็เสียบเหยื่อเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็มาพอกัน อี พี ที่สองตอนยามเนาะ ว่าสิเป็นจังไดเนาะว่าสิได้ปลาหรือว่าไรก็รอติดตามส้มเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ